คำเตือน คำเตือนเฮียไม่สนใจหรอกไป เล่น ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้มาอยู่กับผมนะจักรพงษ์เรามากันในเกม ใหม่ นะเกมอะไรไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้
Butterfly Stacks.
นั่นนะทุกคนไปกันเลย เพิ่งมาครั้งแรกเลยนะโห มีทุนมา 6,000 นะทุกคน จะไปก่อนล้างกระดานล้างกระดาน ดอกไม้สวยงาม อะไรวะเนี่ย กูเจออะไรเนี่ย เฮ้ยเริ่มมาแล้วทุกคนโอ้โห เฮ้ย ได้วายด้วยเอา เพิ่ม50เลยไปจัดออโต้ไป30เลขมงคลนะทุกคนเหมือนเดิม
ผมไม่ติ่มนะฮะ
ไป มาละ20คงเพลงเฮ้ย ก็เพิ่งเคยมาเล่นครั้งแรกนะเพราะว่ามันเพิ่งออกมาได้ไม่นานนะทุกคน จัดไปมารีวิว รีวิวเกมที่มันแบบ ออกจากตะมูตะมี น่ารัก โอ้โห ผมว่าเราเล่นเครื่องกันหน่อยนะไป โอ้โห คน อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ขอสักนิดนึงเถอะ 6,000 เหลือ 5,900 แล้วนะ เอ้ยคูณอีก คูณ10ไปเลย นี่37 บาทจัดไป จัดไปไข่พะโล้ เป็นการมาเล่นมาเล่นอะไรนะผมไม่ใช่คนโซเรนนะ ผมเป็นคนกรุงเทพ เป็นการมาเล่นครั้งแรกนะที่แบบ โคตรหัว ร้อยหนึ่งอะ ไหลนี่ โหย มา40เองแล้วทุกคน เอ้ยหาเมาส์ไปไหนไม่รู้ จะไป ยี่มา2อันอีกแล้วนี่ไงมาโผล่นี่โอ้โหอะไรครับเนี่ย น้ำตาจะไหล ดู ขอสักนิดนึง เป็นดักแด้ทุกคนเป็นผีเสื้อวะผีเสื้อได้วาย เอ้ยนั่นน่ะทำไมเองไม่มา โอ้โห ก็เลยปวดหัวเนี่ยดู แล้วตารางการได้ของมันได้ยังไงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะ ตอนนี้ขอหมุนก่อน ไป มีอีกไหมโอ้โห เฮ้ยต้องมาแล้วป่ะจังหวะนี้สีชมพูอยู่นี่แล้วนี่ สวย มาอีก มีโอ้โหไม่มีไหลนะทุกคนนึกว่าจะมีไหลอีกนิดนึง ผมว่าจมนะเราไปเบ็ด50เหมือนเดิม <gasps> ว้าว ผมว่าเราไปเบ็ด50เหมือนเดิมดีกว่า50ปั่นสัก80นะทุกคน ไป นี่ เราเพิ่มเทอร์โบด้วยนะ ให้ผมลองรีวิวดูเฉยนะเพราะว่า มันเพิ่งมาได้ไม่นานนะผมก็เพิ่งเคยได้ครั้งแรกเหมือนกัน จะไป เรากินน้ำก่อนทุกคนอากาศโคตรร้อน จะเมษาแล้ว โอ้ย โคกชื่นใจ ไหลลงง่ามดาบ โอ้โห5 บาท มันจะคุ้มกันไหมเนี่ย ไม่เป็นไรทุกคนเพื่อทุกคนผมรีวิวให้ดูได้อยู่แล้ว แล้วทุกคน ดู นั่นน่ะ แล้วสำหรับใครที่แบบ สนใจเรื่องเวลา bonus time หรือว่าแบบอยากเข้ากลุ่มแก๊งแบบ มีคนคุยอย่างเงี้ย ข้างล่างเลยตรงเพิ่มเติมอ่ะผมทิ้งไว้ให้ละ กดเข้ามากันได้โอ้โหไม่แล้วขออะไรยาวๆหน่อยพวก โอ้โหได้เท่าไหร่เนี่ย400จัดไป เทอร์โบนี่มันใส่ยังวะเนี่ยมันหนืดๆใส่ไปแล้วนี่หว่า โอ้โหนาน เน็ตค้างกูว่า เอ้ยโอ้โห ดูมันทำนะทุกคน จะไปต่อเรื่อยๆยาวๆเน่า แล้วชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว
นะ เหมือนมึงเหวออะ
แทบจะร้องไห้ ใบ cover นี่ เป็นไงล่ะ เอ้ยคูณ10นะทุกคน ดูโอ้โห ได้มาแค่นี้อ่ะ โอเคสำหรับใครที่แบบ อยากจะได้แบบ <coughs> อยากจะได้เยอะนะทุกคน แบบมีทุน100 200อะไรเงี้ยผมว่าเบ็ดทีละ5 บาทก็ได้ แต่เป็นเกมแบบพวกมาจองอะไรพวกนี้ก็น่าจะดีนะเพราะมันแบบจ่ายหนักจริงๆทุกคน อันนี้ก็หนักนี่ว่าเริ่มมาแล้วดูคูณ15เลย เอ้ย เอ้ยมาอีกแล้วไหลเปล่า นี่ ขอไหลหน่อยพวก ไม่ไหลเลยนะทุกคน เกือบ โหไม่ได้ free game แล้วเดี๋ยวรอบหน้ามาแล้วผมพาเข้า free game ทุกคน เดี๋ยวก็มาดูเวลาที่มันแบบแน่นอนก่อน วันนี้ผมไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลย มาถึงปุ๊บก็จัดเลยโซโล่เลย เอ้ยสมมติเราจะได้ตอนนี้เลย จะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่าไม่ได้นะทุกคนเฉียด เฉียดไปนิดเดียว ไป กันต่อ อ้าย นี่เนี่ย จะไปวัยรุ่น เอ้ย ต้องได้แล้ว free game อ่ะ ไม่ต้องร้องว่าหน้าทุกคน มาแล้ว เราจะมาดูกันนะ free game หรือฟรีเกลือ เอ้ย เอาดิ ขอหนักๆหน่อยพวก ขอคูณหนักๆหน่อย เอ้ยก็ดีนะทุกคน โอ้ยมาพันแล้วอะ ดูสิ พันฝ่านะทุกคน ผ่านไป3ไม้3ไม้ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ที่เหลือไม่รู้ เราต้องดูต่อไป60แล้วนี่ไปต่อ มีไหลเปล่าไม่มีทุกคนคูณ30ได้เท่าไหร่ไม่รู้ จะไป โอ้โหขอไหลหน่อยพวก ไม่ไหลแล้วทุกคน ได้มา 2,140โอ้โห เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ยทำหน้ากระดานไปดิ ยังไงก็ได้นี่ไง จะไปได้คูณ15โอ้เนี่ยมาเท่าไหร่ทุกคน700ว่าจริงๆเราเบ็ดละ100เลยก็ได้นะ จะไปอีก50ไม้50ไม้นี้จบก็ จบทุกคน เพราะมันก็หมดตังค์พอดี อาจจะเหลือ200 เอ้ยยังพอมีหวังยังพอมีหวัง นี่ เป็นไง สวย จัดไป ว่าไงวัยรุ่นจัดไป จัดไปชุดจัดครับพิบ ตื้อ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 
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
มาแล้วโอ้โห มันจะไหลต่อนิดนึง เฮ้ย free game เข้าอีกรอบเนี่ย free game แกจงเข้าให้ข้า ได้แต่ภาวนาภาวนาไปก่อน มาดิโอ้โหไม่มีนะ มีหน่อยไหมขอสักนิดนึง free game อีกรอบก็ได้16ไม้แล้วทุกคน โอ้โหมาแค่2อันนะนี่ อันที่3จะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอ้โห ไม่มีทุกคนแต่อยู่นี่ มาอีก ขอลงมาไหล สวย แหมไม่ไหลเลย ไหลสักนิดนึงก็ไม่ได้ จัดไปทุกคน เอ้ยโอ้โห นี่ เป็นไงเป็นไงทุกคนไหล ขออะไร ไม่ไหลอีกเว้ย เอ้ยไม่ต้องบูมอย่างนี้ดิ โอ้โห หนักหนักหนักหน่อยพวก ไม่มีมาเลยนะ cover ว่ะ2ไม้สุดท้ายทุกคน ปงเชง ปงปงเชงโอ้โหมา2อันเอง โอเคทุกคนปั่นกันอีกสัก2ไม้ มันอยู่นี่ โอเคทุกคนสำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็บอกได้คำเดียวเลยว่า และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และใครอยากให้ผมไปรีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์กันมานะ ผมพร้อมเสมอไปอีกไม้หนึ่งเอ้ย ไม่อย่างที่คิดว่าทุกคน ยังพอมีได้ พอมีไหลอยู่ จัดไปได้600เอาทุกคน วันนี้ผมจักรพงศ์ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันใครที่สนใจเรื่องอะไรทำก็ข้างล่างเลยจะจัดไว้ให้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ด่วนด่วนมีงานแล้วตัว บ๊ายบายทุกคน
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลา
阿利耶，摩卢揭帝，苏本那耶菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦。